อย่าเผชิญกับปัญหาถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้นะคะ วันนี้ครูปูนค่ะ มีเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆ มาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทั่วโลกทุกคนได้รู้กันด้วยความรักเลยนะคะ เวลาที่เรามีความรู้สึกไม่ดีต่อใจ มีความรู้สึกเครียดกดดันหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นอารมณ์พลังงานด้านลบใช่ไหมคะ ยิ่งเรารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหามากเท่าไหร่ เราก็จะไปดึงดูดเหนี่ยวนำปัญหาต่างๆเข้ามามากมาย และสิ่งที่ครูปูนเคยพูด และรวมถึงสิ่งที่ครูปูนเคยได้ยินจากผู้คนมา มักจะบอกว่า เมื่อมีปัญหา ให้เราเผชิญหน้ากับปัญหา ให้เราเจอกับมัน ให้เราเผชิญกับมัน ซึ่งครูปูนเคยเป็นแบบนี้ แต่ครูปูนมาปลดล็อกจากการอ่านหนังสือจากการลงคอร์สเรียนต่างๆมากมาย ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ตื่นรู้ทางจักรวาลภายในของเรา มันทำให้ครูปูนเก็ตและก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้กันเลยนะคะ ยิ่งเราเจอปัญหา ใช่ไหม เรามักจะพูดคำว่าอะไรคะ เมื่อกี้ที่พูดไปสักครู่นี้ เจอปัญหาให้เราเผชิญหน้ากับมัน ถ้าเราเผชิญหน้ากับมันครูปูนจะให้ข้อมูลแล้วนะ ข้อมูลนี้ดีมาก ไปฟังซ้ำๆแล้วไปทำด้วยนะ ถึงจะเห็นผล ยิ่งเราบอกตัวเองว่า ฉันกำลังเผชิญปัญหา ฉันต้องเผชิญหน้ากับมัน ยิ่งเราไปเผชิญหน้ากับมัน เราจะยิ่งเจอปัญหา เข้าใจนะ ยิ่งเราเผชิญหน้ากับปัญหา เราจะยิ่งเจอปัญหา ให้เราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ทันทีค่ะ ครูจะแบ่งปัน เดี๋ยวนี้ ถ้าเราเจอปัญหา เราจงมองหาผลลัพธ์ที่ต้องการ ถ้าเราเจอปัญหา ให้เรามองหาผลลัพธ์ที่เราต้องการ กริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะ กระดิ่งต้องมาแล้วนะคะ นี่แหละมันทำให้ครูปูนตื่นเลยค่ะ ตื่นออกมาจากไอ้ความคิดเก่าๆที่ว่าเมื่อเราเจอปัญหาเนี่ย เราจะต้องเผชิญหน้ากับมัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เผชิญหน้ากับมันแล้ว แต่เราจะมองหาผลลัพธ์ที่เราต้องการ เราต้องการอะไร เราไม่ชอบอะไร เราจะไม่พูดถึงมัน เราจะพูดถึงในสิ่งที่เราชอบ ผลลัพธ์ที่เราชอบ ผลลัพธ์ที่เราต้องการเท่านั้น เช่น การเงิน ปัญหาด้านการเงิน ยิ่งคุณไปโฟกัสมัน มันก็ยิ่งเจอ ยิ่งเผชิญกับมันใช่ไหม เพราะฉะนั้นยิ่งเราหาสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ เช่น ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันรู้ ฉันมีเงินเหลือเฟือ นี่แหละผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ลองทำดูนะคะ มันดีมาก